แรกๆ เฮี้ยนแฮง ผู้ใดขี่รถผ่านเดิกๆ อยู่บ่ ขี่รถนำก้นเลย คันบ่ขี่รถนำก้นกะซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ตามก้นเลย มีครับ แต่ช่วงหลังๆ มานี่ก็เงียบ นี่ล่ะก็มีมา มีบ่าวหน่องนี่ล่ะมาฝันเห็นเพิ่นเทื่อแรก แล้วก็เลขก็ออก 905 เต็มๆ แล้วก็ตรงๆ เลย งวดนี้ก็บ่แน่ครับ เลขอาจสิกลับมาอีกก็ได้ 509 506 ได้เบิดครับ หรือสิเป็น 503 501 910 916 ก็ได้เบิดครับ
สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม ได้ยินบ่ครับ ได้ยินเสียง ได้ยินคลิปเสียงที่บ่าวหน่องเว้าบ่ เรื่องเลขเกี่ยวกับหลักกิโลครับ หลายคนเพิ่นฟังจนจบคลิปครับ เพิ่นถืก 503 เต็มๆ ครับ หลายคนอาจจะฟังจบ หลายคนอาจจะฟังบ่จบ แต่หลังจากเลขออกมา มีคนทักมาหาบ่าวหน่องเกือบ 10 คนครับ บอกว่าเพิ่นถืก 503 กับเลขไอ้พามครับ เลขไอ้พามที่บ่าวหน่องเว้าลงช่อง แต่ว่าเขาติตำหนิอย่างเดียวคือ บ่าวหน่องบ่ลงตัวเลขให้เขา ไม่ลงตัวเลขให้ FC บ่าวหน่องก็ขอโทษนะครับเด้อ บ่ได้ลงอีหลี บ่าวหน่องเว้าเป็นคำเว้าซื่อๆ 504 503 501 ก็มี ก็ออกไปแล้ว โอ้ย 504 ก็ออกไปแล้ว 509 ก็เคยออกไปแล้ว มา 503 หลายคนได้โชคครับ เพิ่นให้บ่าวหน่องไปหลักกิโล เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปครับ งวดนี้ งวดว่างหันบ่ได้ไปครับ เพราะว่าติดงานศพ ก็เลยบ่ได้ไปนะครับเนาะ แต่บ่เป็นหยังครับ งวดนี้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปครับ มื้อนี้ครับผม บ่าวหน่องสิมาบอกเลขต่องวดครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 เลขต่องวดบ่าวหน่อง ที่บ่าวหน่องให้เลขต่องวดไว้งวดที่แล้วก็คือ 986 เนาะ 986 หลายคนก็ถูกครับ หลายคนก็ถูก หลายคนก็บ่ได้ตัดเลน บางคนก็ซื้อแต่ 86 บางคนก็ซื้ออันแต่ 69 แต่ว่า 89 98 จ่งไว้หยัง คือบ่ซื้อ หลายคนซื้อเอาแค่ 86 ครับ โอ้ย เลขมันบ่ได้ไกลเลยเด้ มันก็ออก 9889 แล้วก็ 9669 แล้วก็ 8668 แค่นั้นเด้ เลขก็บ่หลายหาง แต่ว่าหลายคนก็ได้ครับ งวดนี้บ่าวหน่องก็สิมาให้เลขต่องวดคือเก่า แต่ถามว่าบ่าวหน่องมักเลขตัวใดบ่ เอ้ย มักเลขตัวเก่าบ่ บ่าวหน่องยังมักเลขตัวเก่านะครับ บ่าวหน่องยังมักเลขตัวเก่าอยู่ ก็คือ 986 บ่าวหน่องยังมักอยู่ แต่ว่าบ่าวหน่องก็สิตามคือเก่า ซื้อคือเก่า มื้อนี้บ่าวหน่องจะให้สองหางนะครับ บ่าวหน่องจะให้สองหาง เพราะว่าบ่าวหน่องมักสองหางครับ หางแรกก็คือ 848 848 บ่ฮู้ครับว่าเป็นหยังคือมักเลขเบิ้ลงวดนี้ เลขมันมีที่มาที่ไปครับ บ่าวหน่องก็เลยมัก 848 แล้วก็ตัวเก่าก็ยังตามคือเก่าอยู่ ก็คือ 986 ครับ 986 ซื้อลอตเตอรี่อัน 986 แต่ว่า 89 นั่นหาบ่มี มื้อนั้นบ่มี มีลอตเตอรี่อยู่ชุดเดียวก็คือ 986 มีอยู่ชุดเดียว ก็เลยได้ซื้อแต่ 986 ตรงๆ แต่ว่าอัน 89 นั่นลอตเตอรี่บ่มี ผู้ใดมักกะลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง บ่าวหน่องกะอันยังมักอยู่ เลขตัวนี้ก็ยังมัก ที่เสียดายคักก็คือซื้อ 502 502 902 602 ไว้ งวดว่าหั้นเด้ บ่ถืกพอตัว โอ้ย เสียดาย เสียดายอยู่ครับ คันว่า 50 มาแล้วนะ คันเป็น 502 นั่นบ่ โอ้ย บ่อยากสิว่าเลยครับ ได้หลาย บ่าวหน่องซื้อ 502 902 แล้วก็ 602 ซื้อไว้หลายครับ ซื้อไว้หลาย แต่ใครอยู่มาได้เลขต่องวดเจ้าของ 89 ได้คืนอยู่ แล้วก็เลขฝันน้องหลา 630 แต่ว่าซื้อบ่หลายดอก เพราะว่ามันบ่มัก มันบ่มัก แต่ว่าก็แปลให้น้องหลาเพิ่น เพิ่นก็เนาะ เพิ่นก็ฝันแม่น แต่ดีเด้ น้องหลาเพิ่นไปได้ลาวอีก เพิ่นไปได้ลาวอีกตอนแลง 036 ก็ยังว่า คนอีหยังสิดวงดีแท้ ฝันเห็นเลขเขียนในพวงมาลัย 63 63 ไปซื้อลาวต่ออีก ว่าซั่น ถืกอีกว่าซั่น อะ จั่งใดเนาะ คนมันดวงดีเนาะ คนมันดวงดี อีหยังมันก็ดีไปเบิด คนถืกนำเพิ่นหลายตัวล่ะ 603 โอ้ 0 เพิ่นซื้อ 630 ซื้อตัวเก่าล่ะ เพิ่นก็ซื้อไปกลับ 6 กลับ มันก็ถืกตรงเนาะ บางคนก็ถืกโต๊ด บางคนก็ถืกตรง แต่ว่าหลายคนน่ะจะถืกตรง แม่เพิ่นก็ถืกตรงคือกัน เพิ่นซื้อแบบ 6 กลับ 630 เพิ่นก็ซื้อ 63 30 60 แต่ว่า 90 บ่ได้ซื้อ เพิ่นบอกว่า ลืม 90 เพิ่นฝันเห็นรถนั่นล่ะ 902 นั่นล่ะ ทะเบียนรถ 90 เพิ่นก็ลืมซื้อ เพิ่นก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยัง ได้แค่อัน 036 นี่ก็สุดยอดแล้วว่าซั่น เดี๋ยวเพิ่นว่าสิเอารถมาถวายตาไข่อยู่ แต่บ่ฮู้ว่าสิถวายมื้อใดหรือจั่งใด เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันนะครับเนาะ อ่ะ ย้ำเลขต่องวดบ่าวหน่องอีกรอบนึงครับผม 848 แล้วก็ 896 สองหางครับ แต่ว่าบ่าวหน่องยังตามอยู่เด้อ 502 อันนี้ยังตามอยู่ 502 902 602 บ่าวหน่องยังตามอยู่ครับ งวดนี้สิเป็นจังใด บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ งวดที่ 16 กรกฎาคม 67 แต่ว่าให้ไว้เป็นแนวทางเนาะ เอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆ กับคนที่เพิ่นสิให้มา หลายคนก็ถามมาอยู่ว่า อันเลขเจ๊ออนเพิ่นสิมามื้อใด เดี๋ยว บ่าวหน่องวันได้ถามเพิ่นเด้อครับเด้อ บ่าวหน่องวันได้ถามเพิ่น คือสิฉลองกันอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นได้วิ่ง ได้ทั้งวิ่ง 0 ได้ทั้งวิ่ง 9 แต่ว่าเลขเจาะเลขมักเพิ่นยังบ่ทันเข้า แนวมันมักไผมักมันเนาะ เพิ่นก็ให้ไว้บ่จักหางดอกเลขเจาะเพิ่นเนาะ เลขเจาะบ่เข้าบ่เป็นหยัง ได้เลขวิ่งก็โอเคแล้ว ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว เพิ่นว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยว่าซั่น แม่นคำเพิ่นครับ แม่นคำเพิ่นอีหลี อ่ะ จั่งใดก็คอยติดตามนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อ เลขต่องวดบ่าวหน่อง ย้ำเลขต่องวดบ่าวหน่อง 848 986 บ่าวหน่องยังตามอยู่ก็คือ 502 902 602 บ่าวหน่องยังตามครับ ยังบ่ยอมครับ ยังสิเอาอีก ให้มันออกมาอีกเบิ่ง 502 น่ะ ออกมาโลด งวดนี้บ่แน่เด้อเนาะ 502 หรือ 520 ก็ได้ อิหยังก็ได้ แต่ว่ามันสิมาบ่ล่ะ <laughs> มันสิมาบ่ล่ะหือ มาก็ซ่าง บ่มาก็แล้วไปนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะขอเลขตาไค ขอเลขปู่สวง ขอเลขแม่ฮันนี่ แล้วก็เลขหลวงปู่หมุนก็เข้านะครับเนาะ 89 หลายคนก็ได้โชค หลายคนก็บ่ได้ หลายคนก็ได้ อ้าว ก็อยู่ที่โชคและดวงของไผมันเนาะครับเนาะ มันบ่มีผู้ใดบอกได้ครับผม เดี๋ยวงวดนี้วันที่ 16 เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปตามเลขเด็ดๆ มาให้ เด็ดๆ มาฝากนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะ ส่วนตัวเลขสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี 896 848 502 902 602 ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ